ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะนังน้องคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปดูแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม นี่ครับ เป็น พระรูปหล่อนะผมเนี่ยพระสังกจายนะผม นี่ครับพ่อท่านคิงวัดถลุงทองนะผมเนี่ยเป็นสังกจายย้อนยุคนะผม เนี่ยวัดถลุงทองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะผม เนี่ยเป็นสร้างในปี63นะผม เนี่ยเจ้าของเขาเขียนติดมานะผมเนี่ยเป็นเนื้อแร่เจ้าน้ำเงินนะผม เนี่ย รุ่นรวยล้นฟ้านะผมเนี่ยหมื่นล้านหมื่นเฮงนะผมเนี่ย เนื้อเจ้าน้ำเงินนี่ก็ เป็นแร่ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้วนะผมเนี่ยสวยมากเลยนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยจะประกายแบบม่วงๆฟ้าๆนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยรอได้สวยมากนะผม เนี่ยคล้ายเนื้อเมฆ กระพัดเลยนะผมเนี่ยเมฆสิทธิ์นะผมเนี่ย พ่อท่านคิงนะผมวัดถลุงทองนะผมเนี่ยเป็นสังกจายย้อนยุคนะผม เนี่ยหลังก็เป็นยันอย่างนี้นะผมเนี่ย วัดถลุงทองนะผม เนี่ยจะต่อโค้ดรันหมายเลขทุกองค์นะผมเนี่ยต่อโค้ดรันหมายเลขข้างๆนี้นะผมเนี่ยโค้ดดอกบัวนะผม เนี่ย121นะผมเนี่ยด้านใต้ฐานก็จะอุดผงนะครับเนี่ยพร้อมจีวรที่ทันหลวงพ่อนะผม เนี่ยหลวงพ่อคิงนะผม เนี่ยพี่น้องในใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเป็นเนื้อแร่เจ้าน้ำเงินนะครับเป็นสูตรต้นตำรับหล่อโบราณนะผมเนี่ยสวยๆนะผมพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผมเนี่ย พระสังกจายนะผมพระท่านคิงนะผมเนี่ยปี63นะครับ เนี่ยเข้าไปอ่านประวัตินะผมเนี่ยแร่เจ้าน้ำเงินนี่ก็เป็นมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์ในตัวอีกแล้วนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันที่290 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพระดีมวลสารดีนะครับเนี่ยมวลสารที่ท่านหลวงพ่อมาอุดเป็นผงใต้ฐานพร้อมจีวรนะครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ290 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญพระเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะผมเนี่ยหลวงปู่บุญมานะผมเนี่ยโชติธัมโมนะผมแห่งที่พักสงฆ์เขาแก้วทองนะผมเนี่ยจังหวัดปราจีนบุรีนะผม เนี่ยออกปี65นะผมเนี่ยรุ่นโชคดีนะผม เนี่ยเป็น เนื้อทองทิพย์นะผมเนี่ยทองฝาบาทนะผมเนี่ย หน้ากากเงินนะผมเนี่ยเจ้าของเขาเขียนติดมานะผมเนี่ยน่าจะเป็นกระไหลเงินนะผมเนี่ย เหมือนเงินเลยนะผมสวยๆนะผมเนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยหลวงพ่อท่านก็จาน เนี่ยจานทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะผมเนี่ยสองข้างนะผม เนี่ยจานมือนะผม เนี่ยเป็นเนื้อฝาบาทกระไหลเงินสวยๆเลยนะผม เนี่ย ด้านหลังก็เป็นหลังเรียบนะผมเนี่ย ต่อโค้ดลั่นหมายเลขนะผมเนี่ยหลวงพ่อจานมือทุกองค์เลยนะผมเนี่ย หายากนะผมเนี่ยจานมืออย่างนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยส่องใกล้ๆจะเห็นชัดนะผม เนี่ยจะต่อโค้ดนะผมเนี่ยลั่นหมายเลขนะผมเนี่ย317นะผม เนี่ยสวยๆเลยนะผมเนี่ย ด้านหน้าก็เนี่ยเป็นท้าวเวสสุวรรณนะ เป็นหน้ากากนะผมเนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่350 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยจานมือนะครับหลังเรียบอย่างนี้ก็หายากนะพิเศษนะผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ350 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นพระปิดตาหล่อนะผมพิมพ์เกลียวเชือกนะผมเนี่ยเนื้อทองทิพย์นะผมเนี่ยออกปี53นะผมเนี่ยของหลวงพ่อคุณวัดบ้านไร่นะผมเนี่ย อำเภอด่านขุนทดจังหวัด นครราชสีมานะผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะหายากนะผมเนี่ยเป็นสูตรต้นตำรับหล่อโบราณนะผมเป็นพระปิดตานะผมเกลียวเชือกนะผมปี53นะผม เนี่ยรุ่นมหามงคลคูณทอง88นะผม เนี่ยจะอุดผงและเกษานะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยปิดตาเกลียวเชือกนะผมเนี่ยจะมีรอยแป้งเจิมนะผมเนี่ย เป็นปิดตาเกลียวเชือกสวยๆแล้วนะผมเนี่ยเป็นเนื้อทองทิพย์นะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยท่านหลวงพ่อฐานกิจปลุกเสกนะผมเนี่ย ปี53นะหลวงพ่อยังแข็งแรงอยู่นะผมเนี่ยจะอุดผงมวลสารตรงนี้นะผมเนี่ย คล้ายเทียนชัยแล้วก็มีเกศาหลวงพ่อคูณนะผมเนี่ยจะอยู่ตรงมุมนี้นะผม เนี่ยเข้าไปส่องก็จะเห็นนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ย เนื้อสวยๆนะพร้อมซีลเดิมไม่ได้แกะเลยนะผมเนี่ยจากวัดนะผม เนี่ยกล่องเดิมๆนะผม เนี่ยราคาจองก็ ตอนจองก็ปี53ก็400เลยนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัตินะครับนี่ผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เนี่ยเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยหลวงพ่อก็อธิษฐานจิตปลุกเสกนะผม เนี่ยและพระเกจิคณาจารย์มากมายนะผมร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะผมเนี่ยในปี53นะเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยองค์นี้ก็ผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม ครับแบ่งปันที่ 290 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยราคาจอง400เลยนะครับเนี่ยพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยอุดผงมวลสารและเกศาหลวงพ่อนะผม เนี่ย290 บาทพร้อมส่งครับเอาข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นพระปิดตานะครับพังพการนะผมเนี่ยเนื้อนวะโลหะนะผมเนี่ยของ เนื้อรอ นวะโลหะโบราณนะผมเนี่ยของหลวงปู่อิมวัดทุ่งนาใหม่นะผมเนี่ย แห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะผมเนี่ยเกจิ อาจารย์ เป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะผมเนี่ยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะผมเนี่ยและเป็นหลวงพ่อท่านอิมนี่ก็ท่านก็เป็นหลานแท้ๆนะผมเนี่ยของหลวง พ่อท่านคล้ายนะผมวัดสวนขันวาจาสิทธิ์นะผมเนี่ยเป็นเนื้อนวะโลหะสูตรต้นตำรับหล่อโบราณนะผมเนี่ยรุ่น พ่อให้รวยทรัพย์นะผมเนี่ย สวยๆนะครับเนี่ยหลวงพ่อท่านอิมนี่ท่านก็ยังอยู่นะผมเนี่ยเป็นพระอริยสงฆ์5แผ่นดินเลยนะผมเนี่ยที่มีอายุยืนของภาคใต้อีกองค์นึงนะผม เนี่ยอันนี้เป็นหล่อนวะโลหะนะผมสูตรต้นตำรับโบราณนะผม เนี่ย เป็น พระปิดตาพังพการนะผมเนี่ยสายใต้เลยนะผมนี่จะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยต่อโค้ดรันหมายเลขนะผมเนี่ย127แล้วก็ต่อโค้ด ชื่อหลวงปู่นะผมเนี่ย เป็นต้นตำรับสูตรหล่อโบราณเนื้อนวะโลหะนะครับพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยสวยมากนะผม เนี่ย พี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยปิดตาก็พุทธคุณก็ตามความเชื่อมาแต่โบราณนะผมเนี่ย ด้านความคงกระพัน มหาอุดนะผมเนี่ยโภคทรัพย์มหาโชคลาภนะผมเนี่ย พี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเป็นก็พิมพ์ก็เป็นเอกลักษณ์ของ พระ ปิดตาแดนใต้นะผมเนี่ย เป็นทรงพิมพ์พังประการนะผมเนี่ย พี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมครับเนื้อนวะโลหะนะครับ อย่างราคาจองก็399เลยนะผมอันนี้ผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่290 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยเนื้อนวะโลหะนะครับพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผมครับโอเคผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับผม